สวัสดีครับ วันนี้มาเข้าแปลงมันสำปะหลังนะครับ มาขุดมันสำปะหลังอีกแปลงหนึ่งครับ แปลงนี้ก็เป็นพันธุ์ CMR 89 เหมือนแปลงที่ผมเพิ่งลงคลิปไปนะครับ แต่แปลงนี้อายุนี่มันจะอยู่ที่ 10 เดือนกับ ประมาณ 22-23 วันเนี่ยครับ ประมาณ 10 เดือนกับ 23 วัน แปลงนี้ก็มันมีปัญหาเรื่องเน่าเหมือนกันนะครับ <coughs> มันมีปัญหาเรื่องเน่าโซนด้านล่างเนี่ยมันเป็นดินทรายที่อุ้มน้ำนะครับ ผมก็เลยต้องได้ขุดออกก่อนนะครับ ก็คือแปลงนี้ผมก็ ใส่ขี้ไก่แกบไร่หนึ่งก็ตกประมาณ 30 กระสอบเหมือนกันครับ แล้วก็ มีการตรวจเช็คค่า pH ดิน แล้วก็ ปรับสภาพดินปรับค่า pH ดิน pH ดินแปลงนี้นี่ ที่ผมเช็คดูนี่ หลังจากที่ผมปรับแล้วนะครับ มันอยู่ประมาณ 6.6 6.7 นะครับ แต่ก่อนหน้านี้ค่า pH มันประมาณ 6.5 ครับ ผมก็ปรับสภาพดินให้ค่า pH มันเพิ่มขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะปรับสมดุลธาตุอาหารด้วยนะครับ แต่แปลงนี้นี่ผมฉีดฮอร์โมนนี่ไม่ค่อยบ่อยเหมือนแปลงที่บ้าน แปลงที่บ้านฉีดไปประมาณ 8 รอบครับ แต่แปลงนี้ผมฉีดสักประมาณ 6 รอบครับ แต่ที่ผม <coughs> ลองเดินสำรวจดูนะครับ ตอนนี้นี่ ขนาดหัวนี่เง่าใหญ่สุดนี่ ตอนนี้มันน่าจะมี30ขึ้นนะครับ แปลงนี้ 30 ขึ้น การใส่ปุ๋ยแปลงนี้ผมใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับ2รอบ 2 รอบ รอบแรกก็ช่วงอายุ ประมาณ 1 เดือนกับ 20 วันนะครับ แล้วรอบที่2นี่ผมมาใส่ตอนน่าจะประมาณฝนมานะครับ น่าจะประมาณอายุสักประมาณ 7 เดือนนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ชั่งให้ดูนะครับ แต่โซนด้านล่างโซนนี้นะครับ ที่ผมเช็คดูขนาดหัวมันจะเล็กกว่าโซนด้านบนนะครับ อย่างเง่านี้นะครับ เง่านี้น้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณ 16 กิโลนะครับ 16 กิโล แต่มันก็มีเง่าเล็กเง่าใหญ่นะครับ แต่ว่า เง่าใหญ่นี่ส่วนมากมันจะอยู่ประมาณ 20 แถวแถวเกือบ 20 ก็มีนะครับ เง่านี้15 โลครึ่งครับ เดี๋ยวผมจะลองชั่ง เง่าที่หัวมันเล็กให้ดูด้วยนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นเง่าเล็กมากนะน่าจะเล็กสุดในแปลงนะครับ เง่านี้ 4 กิโล มันก็มีเง่าเล็กเง่าใหญ่ครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเง่าเล็ก ตัวนี้มัน 7 โลครึ่ง แต่เง่านี้ค่อนข้างยาวนะครับ แต่ CMR 89 มันเป็นสายพันธุ์ที่ค่อนข้างยาวนะครับ ถ้าเราบำรุงรักษาถึงนี่ผลผลิตมันค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ตัวนี้ 19 โลครับ ถ้าเทียบขนาดหัวก็ประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าใหญ่กว่าขวดน้ำค่อนข้างเยอะนะครับขวดน้ำขวด 10 บาทนะครับนี่ อันนี้ 19 อันนี้ 15 โลครับ อันนี้ 17 โลครึ่ง ขนาดหัวก็ใช้ได้อยู่นะครับ แล้วมัน CMR 89 มันเป็นสายพันธุ์ที่ค่อนข้างที่จะดกด้วยนะครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือ เปอร์เซ็นต์แป้งมันอาจจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปลองชั่งโซนด้านบนดูนะครับ ส่วนมากเง่าเล็กมันก็อยู่ที่ชั่งดูนี่มันจะอยู่ประมาณ เล็กสุดนี่ประมาณ 5 ครับ เล็กสุดประมาณ 5 แต่ส่วนมากถ้าเป็นกรณีเง่าเล็กนะครับ มันจะอยู่ประมาณสัก 7 โลถึง 10 โลนะครับ ถ้าเป็น เง่ากลางๆนี่ก็น่าจะอยู่ประมาณ เง่ากลางๆนี่ก็น่าจะอยู่ประมาณ 12 ถึง 17 แต่ถ้าเป็นเง่าใหญ่แปลงนี้นี่ น่าจะถึง 30 อยู่นะครับ แต่โซนด้านบนนี่ ขนาดหัวนี่ มันจะใหญ่กว่าโซนล่างนะครับ มันจะใหญ่กว่าโซนล่างอยู่ความดกก็ใช้ได้ ความดกความใหญ่ใช้ได้อยู่นะครับ เง่านี้นี่น่า ถ้าผมตวงด้วยมือนะครับ น่าจะประมาณ 16-17 เดี๋ยวลองชั่ง 15 โลครึ่งครับ โอ้ โอ้เง่านี้21โล ฉีดฮอร์โมนชุดทำโครงสร้างข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันสามารถ เพิ่มจำนวนหัวต่อต้นนะครับเพราะว่า ปัญหาของมันสำปะหลังข้ามแรงเนี่ย จำนวนหัวต่อต้น จำนวนหัวมันจะไม่ค่อยดกนะครับโอ้หนักเหมือนกันครับ เดี๋ยวลองเง่านี้ น่าจะ เกือบ30นะครับนี่ อันนี้23โลครึ่ง23โลครึ่งแต่ขาด2ครับ ขาด2หัว ถ้ารวมที่ขาดด้วยนี่น่าจะอยู่ประมาณ26 27น่าจะได้ครับ น้ำหนักมันน่าจะอยู่ประมาณ เง่าใหญ่นี่มันน่าจะอยู่ประมาณ20 ถึง 30แต่ส่วนมากมันจะเป็นเง่ากลางนะครับ เง่ากลางก็น่าจะประมาณ12ถึง 20นะครับ แต่เง่านี้นี่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ <laughs> น่าจะเป็นเง่าใหญ่ที่สุดนะครับเง่านี้ เง่านี้นะครับน่าจะใหญ่ที่สุดในแปลงมันนะครับ ตอนนี้ผมชั่งดูน้ำหนักเกือบ31กิโลนะครับขาดอีกนิดเดียว31กิโลครับ ความดกนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 10 11 12 13 14 15 16เง่านี้16หัวนะครับ16หัว น้ำหนักเกือบ31กิโลนะครับน่าจะเง่าใหญ่ที่สุดแล้วครับ แต่โซนด้านบนนี่ ส่วนมากมันจะเป็นเง่าไปหาเง่าใหญ่นะครับ มันจะเป็นเง่ากลางไปหาใหญ่นะครับ อย่างเง่านี้นี่ก็น่าจะไม่ขาด15นะครับ ไม่ขาด15ความใหญ่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เง่านี้นี่น่าจะมี20นะครับ เพราะมันขาด2หัว อันนี้มันขาด2หัวเง่านี้น่าจะประมาณ20เนี่ยครับถ้าเทียบกับขวดน้ำก็ ขนาดก็ค่อนข้างต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนมากหัวมันจะ หัวใหญ่เนี่ยมันเท่าน่องแล้วนะครับ เนี่ยขนาดความใหญ่ โอ้ <laughs> เง่านี้ก็น่าจะเฉียด30นะครับดูความใหญ่มันต่างกันค่อนข้างจะมากครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13อันนี้13หัว เง่านี้นี่ เง่านี้น่าจะ20บวกครับ โซนนี้ส่วนมาก20บวกจะค่อนข้างเยอะนะครับ เง่านี้ก็น่าจะไม่ขาด16นะครับ เพราะว่ามันได้ยาวครับความยาวมันได้ เง่านี้ก็ <coughs> เง่านี้น่าจะแถวแถว30นะครับเนี่ย เดี๋ยวผมลองชั่ง โอ้ จะ ใจ โอ้เง่านี้21ครับ21โล แต่มันค่อนข้างยาวนะครับเนี่ย ความใหญ่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ความดกความใหญ่ใช้ได้ เพียงแต่ว่าแปลงนี้นี่ ถ้าผมได้ฉีดฮอร์โมน ชุดทำโครงสร้างเยอะกว่านี้น้ำหนักมันคงจะดีกว่านี้นะครับ ส่วนมากเง่าเล็กนะครับเง่าเล็ก ที่ต่ำกว่า10โลเนี่ยมันค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ มันค่อนข้างที่จะน้อย เง่านี้ก็น่าจะเฉียด30นะครับเนี่ย ดูขนาดหัว เนี่ยสองเง่านี้เง่านี้ก็ไม่น่าจะขาด25นะครับ เง่านี้ก็ เง่านี้น่าจะเฉียดเฉียด25 โลนะครับ เพราะว่ามันได้ดกได้ยาวได้ยาวได้ใหญ่ด้วยนะครับ เงานี้อยากเบิ่งน้ำหนักมันถึงดิ มัน ความยาวมันได้เนาะ
เงา
โอ้ขาด หัวหนึ่ง อันนี้20 กิโลนะครับ20 โล แต่ว่ามันมีเหงาไงเหงาหนึ่งอยู่หันไปไง บ่
ตรงนี้ก็
เอาล่องเหงานี่มันเนาะครับเนี่ย มันเห็นมันใหญ่ดีจากหูจักน้ำหนักมัน อันนี้21 โลนะครับ แต่21 โลนี่ขาดค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ขาด1หัว2หัว3หัวครับ1 2 3 4 4หัว เง่านี้เนี่ยจริงๆแล้วถ้ามันไม่ขาดนะครับ น่าจะอยู่ ประมาณ24ได้ครับ อยู่ประมาณ24เง่านี้ขาดไปหัวหนึ่งนะครับ ขาดไปหัวหนึ่งน้ำหนักอยู่ที่20 กิโลครับโอ้ขาด2ครับ ขาด2ด้านล่างอีก ด้านล่าง ถ้ารวมหัวนี้น่าจะประมาณ22 23 โลได้ครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับมันสำปะหลัง10 เดือนกับ20 กว่าวันนะครับ ก็คือหลักๆก็คือขอให้มีความดกนะครับ เพราะว่าปัญหาของมันสำปะหลังข้ามแล้งมันจะมีปัญหาเรื่อง จำนวนหัวต่อต้นนะครับ เพราะว่าในช่วงหน้าแล้งนะมันไม่มีน้ำฝนครับ ถ้าไม่มีน้ำฝนเนี่ยหมายถึง ความดกมันจะไม่เหมือนหน้าฝนนะครับ ก็ต้องพยายามเป็นไปได้ก็ต้อง ถ้ามันสำปะหลังข้ามแล้งก็ต้องพยายามฉีด ฮอร์โมนกระตุ้นมันนะครับ เพื่อที่จะทำให้มันสำปะหลังมันหัวดกนะครับ โอ้ยกก็หนัก <laughs> แต่โซนด้านบนนี่มันจะเป็นหัวขนาดกลางๆนะครับ ส่วนมากหัวขนาดกลางๆก็ประมาณ17ขึ้นนะครับ ส่วนมากมันจะประมาณ17ขึ้น 17ขึ้นไปถึงเง่าใหญ่สุดตอนนี้ก็31โลครับ ไอ้ มันสำปะหลังโซนนี้นะครับ โซนนี้ ตามที่ดูนี่ส่วนมากขนาดหัวน้ำหนักมันจะอยู่ประมาณ 10 15 ไปถึง 30 แต่ว่าถัวเฉลี่ยส่วนมากโซนนี้มันจะอยู่ประมาณ 15 น่าจะเยอะครับ แต่เง่าเล็กก็มีนะครับ อย่างเง่านี้นี่ เน่าไป2หัวก็น่าจะอยู่ ถ้าไม่เน่านะครับ ก็น่าจะอยู่ประมาณ6โลน่าจะได้ครับ เนี่ยอย่างนี้เง่าเล็ก เง่าเล็กน่าจะ6โลเนี่ยครับ แต่ถ้าเป็นเง่าใหญ่ๆก็ส่วนมากแถวโซนนี้เป็น15ขึ้นนะครับ อย่างนี้ก็เน่า อย่างเง่านี้ก็น่าจะประมาณ17-18โลขึ้นนะครับ อย่างเง่านี้นี่ เง่านี้น่าจะ21 22โลน่าจะได้นะครับ รวมๆแล้วก็ถือว่าโอเคนะครับ หมายถึงขนาดหัวแล้วก็น้ำหนักต่อเง่านะครับ โซนนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่าปัญหานะครับ ปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับมันสำปะหลังข้ามแล้งนะครับ อันนี้เป็นเง่าเล็กครับ เง่าเล็กเง่านี้น่าจะประมาณ7โล 7-8 โลน่าจะได้ครับ ส่วนมากนะครับปัญหาของเกษตรกรในการปลูกมันสำปะหลังข้ามแล้งนะครับ ปลูกมันสำปะหลังข้ามแล้งหมายถึงหลังจากที่เราปลูกไปแล้วนะครับ ความชื้นในดินมันไม่มีครับ พอความชื้นในดินมันไม่มีเนี่ยมันทำให้มีปัญหาเรื่อง จำนวน หัวต่อต้นนะครับ จริงๆแล้วจำนวนหัวต่อต้นมันจะน้อยนะครับ มันจะน้อยสำหรับมันสำปะหลังข้ามแล้งนะหรือว่ามันสำปะหลังเดือน11นะครับ เป็นไปได้นะครับ หลังจากที่เราปลูกไปแล้วช่วงที่สำคัญมากนะครับ ก็คือช่วงประมาณ เดือนครึ่งไปถึง3เดือนนะครับ ช่วงนี้เนี่ย ช่วงนี้พยายามขยันหรือขยันเข้าไปฉีดฮอร์โมนเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นตัวกระตุ้นครับ กระตุ้นทำให้มันสำปะหลัง เปลี่ยนจากรากให้กลายเป็นหัวในช่วง1เดือนครึ่งไปถึง3เดือนนะครับ ช่วงนี้สำคัญมากครับ ถ้าเราฉีดได้แล้วตอนนี้มันจะมีการสะสมอาหารในช่วง 1-3 เดือนหรือ4เดือนอย่างนี้ พอมันสะสมอาหารเต็มที่แล้ว ปริมาณธาตุอาหารเพียงพอแล้วขนาดหัวมันจะตามมาเองครับมันจะตามมาทีหลังครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งสิ่งสำคัญก็คือปุ๋ยรอบ2ครับ ปุ๋ยรอบ2กับหญ้าครับเพราะว่า ปัญหาอีกอย่างหนึ่งของมันสำปะหลังข้ามแล้งก็คือพยายาม ช่วง 1-3 เดือนถึง 4 เดือนอย่าพยายามให้มีหญ้านะครับ พอผ่านช่วง 4-5 เดือนไปแล้วถ้าส่วนสูงมันได้ก็ควรที่จะมีการฉีดยาฆ่าหญ้าเลยนะครับเพราะว่าปัญหาเรื่องวัชพืชนี่มันจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำให้มันสำปะหลังผลผลิตเราไม่สูงนะครับ แต่จริงๆแล้วมันสำปะหลังเดือน 11 หรือมันสำปะหลังข้ามแล้งนี่ ถ้าเราบำรุงรักษาไม่ดีตั้งแต่เล็กนะครับปัญหาเรื่อง จำนวนหัวต่อต้นมันจะน้อยแล้ว พอเราปล่อยทิ้งไว้มันไม่โตครับพอมันไม่โตแล้วหญ้ามันจะขึ้นมานะครับพอหญ้าขึ้นมาแล้วมันจะทำให้ยิ่งมันสำปะหลังการสะสมอาหารมันก็ยิ่งจะน้อยครับเพราะว่าหญ้ามันจะเป็น หรือวัชพืชมันจะไปแย่งสารอาหารที่มันสำปะหลังจะดูดกินนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ถ้าอายุสักประมาณ 4-5 เดือนถ้าเป็นไปได้ถ้าฉีดยาฆ่าหญ้าได้ก็ต้องฉีดนะครับ ฉีดให้แปลงสะอาดครับเพราะว่ามันเรามันโตช้าอยู่แล้วมีวัชพืชเข้ามาอีกมันจะเป็นปัญหาเยอะครับ หลังจากที่ฉีดแล้วถ้ามีฝนมานะครับถ้ามีฝนมาเป็นไปได้แต่ปริมาณฝนเนี่ยเราต้องดูปริมาณฝนนะครับให้เป็นช่วงที่มีฝนตกต่อเนื่องนะครับ เช่นอาจจะประมาณ กลางๆพฤษภาเนี่ยเริ่มมีฝนช่วงนั้นควรใส่ปุ๋ยครับแต่ถ้าฝนหลงฤดูนี่ก็ไม่ควรใส่นะครับเพราะว่ามันจะเกิดการสูญเสียค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่า ตัวปุ๋ยไนโตรเจนนี่หมายถึงถ้าสมมติว่าความชื้นได้มันละลายดีครับละลายดีแต่ว่าส่วนที่สูญเสียไปกับอากาศมันค่อนข้างจะเยอะนะครับ ส่วนตัวไอ้โพแทสเซียมเนี่ยปัญหาเรื่องการสูญเสียมันน้อยอยู่ครับ มันน้อยอยู่แต่ว่า ตัวไอ้ไนโตรเจนเนี่ยมันจะสูญเสียค่อนข้างที่จะเร็วครับเพราะว่า ถ้ามีความชื้นครับถ้ามีความชื้นหลังจากที่มันละลายแล้วมันโดนแดดในการสูญเสียมันจะเร็วมากครับเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ปุ๋ยรอบ2ที่เราจะใส่นะครับเราควรจะไปใส่ในช่วงประมาณต้นพฤษภาเป็นดีที่สุดนะครับเพราะว่าช่วงนั้น มันจะเริ่มเข้าสู่ฤดูฝนแล้ว ปริมาณน้ำฝนมันหลังจากที่มันตกแล้วมันมีโอกาสที่จะมาตกซ้ำอีกนะครับการสูญเสียมันก็จะน้อยลงนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งปุ๋ยรอบ2นะครับเราต้องพยายามดูโครงสร้างนะครับ ต้องพยายามดูโครงสร้างมันสำปะหลัง ปุ๋ยรอบ2นี่มัน สูตรปุ๋ยที่เราใช้เนี่ยมันต้องเป็นไปตามโครงสร้างมันสำปะหลังนะครับเพราะว่าโครงสร้างมันสำปะหลังแต่ละแปลงการบำรุงรักษามันไม่เหมือนกันครับเราต้องดูที่โครงสร้างสีใบส่วนสูง แล้วเราค่อยมาปรับสูตรปุ๋ยตามโครงสร้างมันนะครับ เพราะว่ามันสำปะหลังเดือน 11 สูตรปุ๋ยมันจะไม่นิ่งนะครับสูตรปุ๋ยมันจะไม่นิ่งมันจะไม่ตายตัว มันจะไม่เหมือนมันสำปะหลังที่เราปลูกต้นฝนครับ มันสำปะหลังที่เราปลูกต้นฝนปริมาณน้ำฝนมันมีมาเรื่อยๆครับส่วนมากโครงสร้างมันจะไม่มีปัญหาครับ พอโครงสร้างมันไม่มีปัญหาแล้วปุ๋ยรอบ2นี่ที่เราใส่นี่ สัดส่วนของปุ๋ยหรือว่าสูตรปุ๋ยนี่ มันจะไม่ค่อย แตกต่างกันมากครับมันจะใกล้เคียงกันครับแต่กรณีมันสำปะหลังเดือน11นี่ก็คือโครงสร้างมันไม่ดีครับพอโครงสร้างมันไม่ดีสูตรปุ๋ยเนี่ย มันต้องไปเป็นไปตามโครงสร้างณขณะนั้นนะครับ เราต้องดูโครงสร้างให้ออกนะครับ จริงๆแล้วมันสำปะหลังเดือน11เนี่ย โอกาสที่มันจะขึ้นต้นมันน้อยนะครับ ที่มันน้อยก็เพราะว่ามันไม่มีน้ำฝนครับพอมันไม่มีน้ำฝนแล้วตอนนี้ ส่วนสูงมันก็เลยไม่โตครับพอมันไม่โตเนี่ยโอกาสน้อยมากครับที่มันจะขึ้นต้น ก็ พวกนี้ต้องพยายามเก็บข้อมูลนะครับ เก็บข้อมูลไม่ว่าหลังจากที่เราปลูกหรือว่าเราใส่ปุ๋ยไปแล้วเราพยายามเก็บข้อมูลนะครับ เก็บข้อมูลไปเรื่อยแล้วเราก็จะรู้เองนะครับ แต่ที่สำคัญ หลังจากที่เรา ลงมือปลูกหรือทำอะไรเกี่ยวกับมันสำปะหลังแล้วนะครับ ให้เราเก็บข้อมูลทุกปีครับเก็บข้อมูลเรื่องสีใบเรื่องโครงสร้าง เรื่อง ส่วนสูงเรื่องสูตรปุ๋ย หลังจากเราเก็บข้อมูลแล้วตอนนี้ พอเราเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วเรามาประเมินครับตอนนี้ เรามาประเมินว่าในสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็นไปตาม มันเป็นไปในทางที่ถูกไหม ผลการขุดมันสำปะหลังแปลงนี้นะครับเป็นพันธุ์ CMR 89 อายุ 10 เดือนกับประมาณ 20 กว่าวันนะครับ น้ำหนักนะครับน้ำหนักมันได้อยู่ที่2ตัน990นะครับผมขุดวันที่ 27 ครับ 27 สิงหาครับ เนื้อที่นะครับเนื้อที่พื้นที่ที่ผมขุดมันอยู่ประมาณ 97 ตารางวาหรือว่า 1 งานนะครับ1งานได้น้ำหนักอยู่ที่2ตัน990กิโลครับ ถ้า1ไร่ก็น่าจะเกือบ 12 ตันนะครับเกือบ12 ตันผมก็ถือว่าโอเคนะครับ สำหรับการทำมันสำปะหลังไร่ละ10 ตันก็คือวิธีการสังเกตนะครับตามที่ผมทำมาเนี่ย ถ้าสมมติว่าเราจะทำมันสำปะหลังไร่ละ10 ตันนะครับ ก็คือในพื้นที่หนึ่งในพื้นที่ที่เราขุดอ่ะมันจะมีทั้งเง่าเล็กใช่ไหมครับเง่าเล็กเง่ากลางเง่าใหญ่ เวลาเราขุดไปรวมๆกันอ่ะมันก็จะเป็นค่าเฉลี่ยครับค่าเฉลี่ย หัวเล็กบ้างหัวกลางบ้างหัวใหญ่บ้าง แต่ว่าถ้าจะทำไร่ละ10 ตันนะครับน้ำหนักเง่าใหญ่นี่นะครับมันจะต้องมี25 กิโลขึ้นนะครับ มันถึงจะได้ ไร่ละ10 ตัน ถ้าน้ำหนักเง่าใหญ่ในแปลงของเรานะครับไม่ถึง25 กิโลนะครับ โอกาสยากมากครับที่มันจะได้ไร่ละ10 ตัน ถ้าน้ำหนักเง่าใหญ่ในแปลงนะครับ 16-17 กิโลนี่นะครับ โอกาสยากมากนะครับ ที่จะได้ไร่ละ10ตัน เง่าใหญ่นี่ ต้องมี 25 ขึ้นครับ มันถึงจะมีโอกาสได้ไร่ละ10ตัน เพราะว่ามันจะมีทั้งเง่าเล็กเง่ากลางเง่าใหญ่ใช่ไหมครับ ตามที่ผมทำมามันก็ประมาณนี้ครับ แปลงไหนที่ผมได้10ตันมันต้องมีนะครับ แบบเง่าใหญ่ ต้อง เกือบ30หรือว่า25ขึ้นต้องเห็นครับ ถ้าไม่เห็นนี่โอกาสยากมากนะครับ ถ้าเง่าใหญ่ได้17-18เนี่ยผมว่าโอกาสยากมากครับที่มันจะถึงไร่ละ10ตันนะครับ ก็คงประมาณนี้ครับ ก็หวังว่ามันจะเป็นแนวทางให้พี่น้องเกษตรกรนะครับ เพื่อเอาไปปรับปรุงใช้ในไร่ของตัวเองนะครับ ไม่ว่าวิธีการบำรุงรักษาหรือว่าขั้นตอน หรือว่าแนวทางหรือว่าการสังเกตเง่ามันสำปะหลังว่าผลผลิตของเราจะได้ประมาณเท่าไหร่ ก็คือเป็นการ คาดการณ์คร่าวๆนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ตามที่ผมทำมานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาประมาณนี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆคอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ครับขอบคุณมากครับ